รัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์ลงพื้นที่เกาะติดการศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับฟังเสียงสะท้อนปัญหาอุปสรรค ลั่นเรื่องไหนขับเคลื่อนเร่งด่วนได้ทำทันที พร้อมเปิดอาคารหิรัญราษฎร์ตอบโจทย์นโยบายเรียนดีมีความสุข วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดอาคารเรียนแบบพิเศษ อาคารหิรัญราษฎร์ ณ โรงเรียนวัดศรีสุวรรณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีผู้บริหารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ผู้อำนวยการสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ นายสุรศักดิ์กล่าวว่า จะเห็นได้ว่าอาคารและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียนเป็นอย่างมากสำหรับอาคารเรียนหลังนี้มีความพิเศษ เพราะมีการออกแบบที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ มีความเหมาะสมต่อการใช้งาน โดยอาคารเรียนแบบพิเศษเป็นอาคารหลังแรกของสพป.สุราษฎร์ธานีเขต 2 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างอาคารแห่งนี้ และได้รับรายงานด้วยว่ากระแสไฟฟ้าที่จะใช้ยังไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีการขยายหม้อแปลงไฟฟ้า และโรงเรียนยังขาดงบประมาณอีกจำนวนหนึ่ง ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้มารับฟังเสียงสะท้อนต่างๆ เมื่อรับทราบถึงปัญหาก็พร้อมที่จะให้การดูแลช่วยเหลือ เพื่อทำให้ลูกๆนักเรียนของเราทุกคน ได้ใช้อาคารเรียนอย่างเต็มศักยภาพ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางไปยังโรงเรียนชัยยาวิทยา อำเภอชัยยาเพื่อมอบนโยบายเรียนดีมีความสุข พร้อมรับฟังการขับเคลื่อนนโยบายและรับฟังปัญหาอุปสรรคต่างๆ จากตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียน ตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษาเอกชน ตัวแทนผู้บริหารอาชีวศึกษา ตัวแทนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หากเรื่องไหนที่ได้รับการสะท้อนปัญหามาแล้ว สามารถขับเคลื่อนแก้ไขได้ ก็พร้อมที่จะนำไปดำเนินการขับเคลื่อน และแก้ไขทันที เราร่วมใจกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน